พามาที่มิกจตุจักรนะครับ ชั้นสามแผนกของเล่น วันนี้ก็พามา ชมชั้นของเล่นนะครับ ข้อดีของที่นี่ที่ผมชอบก็คือทุกตัวมีราคาติด มีหลายค่ายหลายแบรนด์ แล้วก็มีหลายเรื่องที่เรามีทั้งอดีตและความทรงจำในวัยเด็ก อย่างขบวนการห้าสีนี้ก็แต่ละตัวก็มีราคาติดไว้ เราชอบตัวไหนเป็นพิเศษเราสามารถขอเขาได้ ขอเขาซื้อได้ เขาก็จะมีเป็นเซต มีทั้งมีเป็นรายตัว นี่ก็ค่ายวอตนิดดี้นะครับ โอ้โห เห็นแล้วก็แบบ ถ้าซื้อให้สาวๆ หรือว่าเด็กๆ ก็น่าจะชอบ ในร้านก็มีหลายสเกลนะ อืม ใครรู้จักตัวไหนชอบตัวไหนก็ไปเลือกดูได้ ราคาก็ตามงบอะครับ ส่วนใหญ่ผมซื้อก็จะเป็นซื้อตาม ตามความทรงจำหรือไม่ก็เป็นแบบ มาประดับบ้าน ผมไม่ชอบตัวใหญ่มาก ชอบสเกลพอดีพอดี ประมาณฝ่ามือ อย่างเช่นตัวพวกนี้ก็น่าเก็บสะสมอยู่เหมือนกันครับ นี่มาร์คไรเดอร์ พวก วี หนึ่ง วี สอง ผมรู้จักแต่ วี หนึ่ง ถึงเก้า อะครับ สมัยก่อนก็จะมีตามช่องเก้า แล้ว แล้วหลังจากที่มันโตแล้วเราก็ไม่ได้ดูเพิ่มอีก แล้วก็มีโซนวันพีซนะครับ มีพอไคดงไคโดผมก็ไม่ ผมชอบบาร์กี้อ่ะ แต่ในร้านมันบาร์กี้มีไม่ได้มีเป็นโมเดลตัวใหญ่ ร้านนี้นะ แต่ร้านอื่นอ่ะมี แต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้ แล้วก็หนวดดำนี่ เป็นตัวโกงที่ผมรู้สึกว่ามันไม่เท่อะ แต่มันเก่งอ่ะ นี่โซนน่ารักน่ารักนี่โหย ผมว่าหาใครหาของขวัญหรือว่าอะไรไม่ได้ก็มาเลือกพวกนี้ได้นะ ผมว่า ผมว่าคนน่าจะชอบ เพราะว่ามันน่ารักกล่องก็สวย ราคาก็ตามที่มันติดตามป้าย เรามีงบน้อยเราก็ซื้อตัวเล็กก็ได้ นี่ นี่วันพีซบนพวกวาโนะ โซลงโซโลนี่โหย แต่ตัวก็ปอกแบบแดงนี่ผม ผมดูไม่หล่อ ไม่เท่อะ แต่ถ้าคนเก็บสะสมก็คงซื้อเป็นเซตเลยอะ อยากได้อะอยากได้ใครซื้อให้หน่อยอยากได้ <laughs> เนี่ยเดินไปเดินมา ไม่ต้องกลัวหมดแรงครับ ชิลของที่ไหนที่เราชอบนะที่เราสนใจ เดินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ เนี่ยตัวที่เห็นนี่น่ารักโอ้ยบางทีตัวไหนที่เราไม่รู้จัก เราเห็นน่ารักเราก็อยากได้ เดินไปเดินมาก็รู้สึก ว่า อยากให้ทุกคนได้ดูหลายๆร้านหน่อยอาจจะถ่ายมา ไม่ได้เจาะได้อะไรอยากให้รู้ว่าเอ้ยมันมีหลายแบบหลายอย่างนะมีทั้งเสื้อมีทั้ง ของแบบกระจุกกระจิกน่ารักน่ารัก บางเซตก็น่ารักเกิน ตัวไหนใครสนใจตัวไหนใครรู้จักตัวไหนก็บอกกันหน่อยนะโหย ราคาสองร้อยห้าสิบหมูป่า ของเล่นมีมากมายมาเลยเดินได้ไม่เบื่อเลยใครชอบอะไรมาเลือกได้ นี่น่ารักเนาะ หมาหรือแมวก็ไม่รู้ดูไม่ถอก นี่ Toy Story ตัวนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะมาริโอ ถ้าตอนเด็กๆนี้เรา นี่ดราก้อนบอล ชอบนะตั้งแต่มันเปลี่ยนสีผมอะ ผมก็เลิกดู นี่ แฟรงกี้ นามิป่ะ <laughs> ไม่คงไม่ใช่ไอ้เขี้ยวเงินนะ แต่ก็น่ารักดีหมาพันธุ์อะไรไม่รู้ในของญี่ปุ่น แล้วก็ชินจัง อืม น่ามากราบไหว้เนาะ ของเล่นๆน่ารักน่ารักเต็มเลย เพื่อนๆมาดูมาชมกันนะ Angry Bird นี่ใครสายธรรมะนี่ซื้อเก็บไปบูชาที่บ้าน นี่มีคุริลิน โซนเนี่ยของเล่นเยอะไหมนะครับเนี่ย ความใฝ่ฝันในวัยเด็ก ดิ นารูโตะนารูโตะแต่นารูโตะนี่ผมไม่ได้ติดตามเลยไม่รู้ว่าตัวไหนชื่ออะไร และเรื่องต่อไปก็ดาบพิฆาตอสูรนะครับ โอ้แต่ละตัวนี้ น่ารัก เยอะแยะมากเลย มีแต่ตัวที่อยากได้ เกมก็มี รถก็มี มินิทีที แล้วก็มาโซนตัวต่อนะครับ มีทั้งโดเรมอน โปเกมอน แล้วก็ของที่ไว้ประดับ เป็นตัวต่อเลโก้ต่างๆ อืม โมโนลูปนะครับ นี่ถือว่าดราก้อนบอลท่านมิว ตัวนี้ ตั้งแต่มันเปลี่ยนสีผมนี่ผมไม่ ผมรู้สึกผมดูดราก้อนบอลไม่สนุกเหมือนเดิม ผมชอบการ์ตูนแก๊กมากกว่า สมัยก่อนนี่ดูดูดราก้อนบอลตลกตลก ตั้งแต่พอฟรีเซอร์จบนี้ผมก็เลิกดู หน่วยรบกุยนิว ซาวงซาโบ โดโดเลีย นี่น่าจะแนปปะ อยากรู้ว่าถ้าเขาเป็นซูเปอร์ไซย่าเขาจะ หัวเขาจะเหน่งขึ้นไหม นี่หัวรบ หน่วยรบกินนิว ตอนหน่วยรบกินนิวออกมาแรกๆนี่ผมชอบมากเลย มันฮาดี ฟรีเซอร์ เซล กอซิล่า กอซิล่า คิดอะไรไม่ออกก็ไปทำลายโรงไฟฟ้า สมัยผมเด็กๆ ดูยังไงก็ไม่สนุก ช่วงหลังๆก็เออเริ่ม เริ่มรู้สึกว่าเออกอซิล่ามันน่าสนใจขึ้น เจ้ากอซิล่าตัวต่างๆ ใครสนใจก็มาได้นะครับเนี่ยโหยคนที่ชอบ ตัวนี้แล้วอยากซื้อเก็บสะสมนะน่า โอ้ผมว่าแค่ดูก็มีความสุขแล้วอะเนาะ เพื่อนๆคิดเหมือนกันปะ คิงโนล่า มังกรสามหัว ถ้าเรามีมังกรสามหัว ก็ซิล่ามันจะสู้ยังไง เดี๋ยวแล้วเราก็มาดูการ์ดนะครับ ตก ถ้าใครตอนเด็กๆนี่เคยเล่นกับเพื่อนไหมเอาการ์ดมาเล่น การเก็บสะสมนี่เมื่อก่อนยากมาก ได้ซ้ำซ้ำซ้ำขาดอยู่ใบเดียว ใบโปเกมอนต่างๆ ปิกาปิกาปิกาจู มี ใครสนใจหรือมาดูก็ได้ครับมาดูมาแบบ เขาจัดเป็นหมวดเป็นหมู่อย่างน่าสนใจมากใครสนใจขาดใบไหนก็มาเลือกดู กดติดตามและเป็นกำลังใจดูคลิปยาวๆให้ผมหน่อยนะครับเจอกันคลิปหน้านะเพื่อนๆขอบคุณนะครับ